คอนเสิร์ตแรกของ PERSES นะครับ พูดแล้วน้ำตาก็มาเลยเห็นไหมล่ะ กว่าจะถึงวันนั้นคงเหนื่อยมากโอ้อะไรวะเนี่ย มันก็มีช่วงที่แบบว่า อยากตัดใจที่จะเลิกทำไปแล้ว สวัสดีครับ ผมกฤติน PERSES ครับ คอนเสิร์ตแรกของ PERSES นะครับ พูดแล้วน้ำตาก็มาเลยเห็นไหมล่ะ กว่าจะถึงวันนั้นคงเหนื่อยมากโอ้อะไรวะเนี่ย เป็นวันที่ตั้งตารอมาตลอด ตั้งแต่ เป็น trainee เลยอ่ะ ผมเชื่อในตัวเองมาตลอดว่า ยังไงเราก็ต้องได้มาเป็นศิลปิน เพราะว่าผู้ใหญ่เลือกเราเข้ามาเป็น trainee แสดงว่าเขาต้องเห็นอะไรสักอย่างในตัวเรา วันนั้นคงเป็นคนที่มีความสุขมากๆกับเพื่อนๆอีกสี่คน เพราะว่าก็มีแต่คนที่รักเรากับคนที่เรารักเนาะเขาคือเหตุผลที่ ทำให้ผมอะ ยังอยากที่จะอยู่ตรงนี้อยู่ที่ทำให้เรายังแบบ ฮึดสู้ทำให้เราแบบว่ายังยืนหยัดที่จะอยู่ตรงนี้ได้ คงมีความสุขมากอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณครอบครัว เพราะว่าเขาเองก็กว่าจะเลี้ยงไอ้กิจขึ้นมาได้ครับโห สุดๆไปเลยอะผมอะจนทุกวันนี้ ก็กล้าพูดได้เลยว่า ผมก็ดูแลตัวเองได้แล้วจริงๆถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ดีมากขนาดนั้นแต่ก็ขอบคุณที่พ่อแม่ผมแบบทำให้ผมเป็นผมทุกวันนี้ครับยายผมด้วยขอบคุณมากครับ ที่ดูแลผมถ้ายายยังอยู่ยายก็คงเห็นแล้วว่า เฮ้ยหลานคนนี้แม่งเก่งว่ะขอบคุณเพื่อนๆที่คอยโอบอุ้มผมมานะครับ เพื่อนสนิท หลายๆคนขอบคุณพี่ๆหลายๆคนที่เป็นกำลังใจให้ผมคอยประคองผม ขอบคุณมากที่ ทำให้ผมมาถึง วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนี้ได้แล้วก็ตัวเองด้วย ขอบคุณมากที่เก่งมากที่ผ่านมาได้เก่งมากๆเก่งมากๆเลยแบบเก่งมากนะว่าที่แบบผ่านอะไรมาก็เยอะ ใช้เวลากว่าจะผ่านมาได้ก็นาน นานมากเข้มแข็งขึ้นได้ขนาดนี้ก็ก็แตกสลายมาเยอะพอสมควรก็อยากขอบคุณที่ เอ่อเดินมาในทางที่ ที่ดีที่สุดแล้วแหละมันก็ยังไม่ได้เป็นแบบว่าเป็นกฤตินที่แบบว่าสวยงามที่สุด แต่ผมว่ามันก็คือกฤตินที่อย่างที่ผมชอบแล้วผมเชื่อว่าผมก็สามารถเป็นกฤตินที่ดีขึ้นได้อีกมันจะสมบูรณ์ขึ้นมากกว่านี้ ซึ่งผมว่ายังไงมันก็ก็มีวันนั้นอยู่แล้ว มันก็มีช่วงที่แบบว่า อยากตัดใจ ที่จะเลิกทำไปแล้ว เออแต่มันก็แบบ เลิกไม่ได้เพราะว่า นี่มันแบบไม่ใช่ตัวเราคนเดียว เรามีทั้งห้าคนแล้วก็ ยังมีพี่ๆในค่ายอีก หรือว่าแฟนคลับ ผมก็จะตั้งใจทำทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุด จะส่งพลังให้ถึง PERSES ทุกคนที่สุดไปเลย เพราะว่าทุกคนก็รู้ energy ผมเป็นคนยังไงใช่ไหมล่ะวันนั้นผมคงอยากเป็นคนที่เปล่งประกายให้มากที่สุด ให้ทุกคนได้รับพลังได้รับแสงสว่างจากผม ให้คุ้มค่าที่ทุกคนเนี่ยใช้เวลามากับพวกผมสามปี ครอบครัวของเรา PERSES เนี่ยก็คงใหญ่มากๆ ประกอบกับเป็นภาพที่สวยงามมากๆ คงมีแต่รอยยิ้ม มีน้ำตาด้วยผมว่านะ เป็นวันที่คงแบบความสุขมันล้นไปเลยอะก็หวังว่าวันนั้นเนี่ยจะเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดอีกหนึ่งความทรงจำในชีวิตของทุกคน แล้วก็คงเป็นวันที่ผมไม่ลืม ไม่ลืมเลยแหละ ขอบคุณทุกคนที่ไฟมาด้วยกันครับ ยังไงวันนั้นขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็สู้ๆให้กิจกว่าจะถึงวันนั้นนะเราคงเป็น the best version เพื่อทุกคน เพื่อ PERSES เพื่อครอบครัวผม เพื่อนพี่ๆทีมงาน แล้วก็เพื่อนเพื่อน PERSES นะครับ ขอบคุณมาก เจอกันวันนั้นนะเว้ย สู้ๆ